สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งวันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็น ปลัดขิกนะครับหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะนี่นะครับ ปี38นะ นี่นะครับต่อโค้ดนะครับ แท้ทันท่านเสกนะครับเนาะน่าจะเป็นรุ่นท้ายๆของท่านนะครับเนาะแต่แท้ทันท่านเสกนะครับ ก็วันนี้นะครับเนาะพูดกันตรงๆนะครับเนาะก็4ดอกเนี่ยนะครับ ผมได้มาหลักร้อยนะครับเนาะวันนี้ก็มาแบ่งปันกันหลักร้อยนะครับเนาะนะครับใครเร็วใครได้นะครับเนาะ ทักไลน์หน้าช่องทักไลน์ทักเฟซนะครับทักมานะครับผมนะ นี่นะครับ ก็คือนะครับเนาะ ทำไมผมแบ่งปันกันหลักร้อยนะครับเนาะบางคนที่ไม่ได้เล่นพระนะครับคืออาจจะไม่เกิดปัญหาอาจจะไม่เคยเกิดปัญหาอาจจะไม่มีประสบการณ์นะครับเนาะ ทำไมวะแบ่งปันหลักร้อยทำไมมึงไม่บอกราคาไปเลยว่าไอ้เก่งอะไรเงี้ยนะครับเนาะบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะครับเนาะนะครับ แต่นะครับเนาะ แต่นะครับทำไมผมถึงไม่บอกราคาไปเลยนะครับ บางทีผมบอกราคาไปเลยนะครับบางคนปิดหน้าช่องนะครับปิดหน้า YouTube อะนะครับปิด แล้วหาตัวกันไม่เจอเข้าใจไหมครับ ปิดแล้วหาตัวกันไม่เจอปิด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 นะครับแล้วมันเสียโอกาสคนอื่นที่เขาอยากได้จริงๆนะอันนี้เข้าใจผมนะครับที่เขาอยากได้จริงๆเขาหาไลน์หน้าช่องเขาหาเฟซช่องทางติดต่อนะครับอันนั้นเขาอยากได้จริงๆควรให้เขามากกว่า นะครับ นะครับความหมายผมนะครับก็มาฟังราคากันนะครับหลักร้อยผมบอกหลักร้อยแบ่งหลักร้อยก็หลักร้อยจริงๆนั่นแหละนะครับเพราะผมก็ เคยมีหลายๆคลิปนะครับที่ผมได้มาหลักร้อยผมก็แบ่งหลักร้อยนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะผมแบ่งหลักร้อยจริงๆนะครับเนาะ ไม่ใช่หลักร้อยแต่ไปเปิดราคาไม่ใช่ครับนะครับเรา นะครับเราคนชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับผม ก็นะครับเนาะปี38นะครับเนาะ นี่นะครับ ต่อโค้ดนะครับเนาะ ท่านเสกนะครับนะน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของท่านเลยมั้งนะครับรู้สึกว่าท่านจะมรณภาพปี38นะครับ ปี38ด้วยนะครับเป็นรุ่นท้ายๆของท่านนะครับนี่นะครับ นี่มีโค้ดนะครับผมนะ ก็นะครับนะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเนาะนะครับแบ่งปันกันหลักร้อยนะครับได้มาหลักร้อยก็แบ่งปันหลักร้อยนะครับผมนะ ก็มาดูแนวทางการเล่นหาเนาะนะครับ <coughs> นี่นะครับเห็นไหมครับต่อโค้ดนะครับ สุดยอดเครื่องรางนะครับน้องเมตตามหาเสน่ห์นะครับปลัดขิกนะครับผมนะ ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ นี่นะครับเนาะ ปลัดขิกนะครับหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับดูนะครับ นี่ด้านหัวนะครับผมนะ ด้านหัวนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมครับต่อโค้ดนะครับนะครับ ต่อโค้ดนะครับตำแหน่งต่อโค้ดนะครับโค้ดที่ตอกมือนะครับมันก็เลยเห็นไหมครับมันไม่ตรงกันนะครับเนาะ มันจะคาดเคลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆเห็นไหมครับอันนี้ก็ใกล้เคียงกันหน่อยนะครับตำแหน่งที่ตอกเห็นไหมครับ นะ ต่อโค้ดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเฉมันจะเอียงนะครับเพราะตอกทีหลังนะครับตอกทำมือนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ แล้วก็นี่ด้านตูดนะครับอันนี้เป็นยันหลวงพ่อยิดนะครับ นี่นะครับผม ก็นี่ประมาณนี้นะครับเนาะ เห็นไหมครับเนาะ สุดยอดเครื่องรางนะครับเนาะเมตตามหาเสน่ห์นะครับนะปลัดขิกเสริมบารมีหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ ปี38นะครับเนาะ ทันหลวงพ่อยิดปลุกเสกนะครับเนาะนี่นะ นี่นะพี่นะครับ ก็เป็นรุ่นนี้นะครับผมใน ต่อโค้ดชัดเจนนะครับผม ก็นะครับเนาะ เอา เดี๋ยวนะครับเนาะ คือผมบอกกันไว้ก่อนนะครับนะครับวันนี้พอดีผมมีธุระด่วนนะครับเนาะก็นะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้พอดีผมถ่ายไว้เช้านะครับ8 โมงกว่านะครับ แต่พอดีผมมีนัดกับประกันสังคมแถวลาดพร้าวนะครับเนาะ ก็ต้องวิ่งเข้าไปหาลูกค้าแล้วก็เอาเอกสารประกันสังคมไปเคลียร์กับประกันสังคมเขตลาดพร้าวก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับนะก็เดี๋ยวไปหมักไปปักแมปเอานะครับเนาะที่หน้าบ้านลูกค้านะครับ นะครับก็นัดประกันสังคมไว้ก่อนเที่ยงนะครับเนาะมันก็เลยดู เวลาจะอัพโหลดคลิปมันนานนะครับเนาะไหนจะตัดคลิปไหนจะใส่ตัวอักษรใส่อะไรอย่างเงี้ยมันนานนะครับนะผมก็เลยถ่ายคลิปไปก่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยจะได้ลงเมื่อไหร่ นะครับเดี๋ยวว่างๆเวลาไปรอประกันสังคมหรืออะไรเดี๋ยวผมค่อยอัพนะครับเนาะแต่ก็เช่นเคยนะครับเนาะนะใครเร็วใครได้นะครับนะแบ่งปันกันหลักร้อยนะครับผม นะครับก็ถ่ายไว้ก่อนแต่วันนี้อาจจะไม่ลงคลิปตามเวลาเดิมนะครับเนาะหรือไม่ก็ต้องดูอีกทีนะพี่นะครับรถไปอีกนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็บอกกล่าวกันไว้ก่อนนะครับผมนะ ก็นะครับ เอาเรื่องนะครับ ง่ายๆสั้นๆนะครับ ประสบการณ์แล้วกันนะครับประสบการณ์หรือปาฏิหาริย์นะครับของ ปลัดขิกของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกเนี่ยครับท่านเก่งขนาดไหนท่านเก่งยังไงนะครับเนาะเอาง่ายๆสั้นๆนะครับขนาดป้าป๋านะครับป้าป๋าสภากาแฟนะครับที่เขาเล่นพระเก่าเล่นพระกุเล่นพระโบราณนะครับ ในกล้องส่องพระเขาทุกๆเกือบๆทุกๆคนหลายๆคนนะครับมักจะมีเนี่ยนะครับปลัดขิกหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก ติดตัวเกือบๆทุกคนนะครับเนาะนะครับ เพราะท่านเก่งจริงครับนะครับ แล้วก็นะครับประสบการณ์ที่แบบเป็นลงข่าวกันเลยนะครับนั่นก็คือนะครับมีนักบินนะครับ ที่เขาจะพูดว่านะครับหลวงพ่อยิดปลัดขิกบินได้อย่างเงี้ยครับบางคนก็ยังไงว่าบินได้บินได้ก็ฟังเขาเล่าจำเขามาแล้วก็มาพูดต่อนะครับรู้แต่ว่าปลัดขิกบินได้ปลัดขิกบินได้นะครับ นะครับมันก็คือที่มานะครับ มีนักบินนะครับมีนักบินนะครับ น่าจะเฮลิคอปเตอร์นะครับถ้าผิดต้องขออภัยนะครับเนาะเป็นเขาฝึกเขาขับฮอนะครับนี่เนี่ยเขาคือเขาขับฮอนะครับ แล้วเขาผ่านมาที่วัดหนองจอก นะครับเขาผ่านมาที่วัดหนองจอกเนี่ยนะครับ แล้วพอดีคือหลวงพ่อยิดเนี่ยนะครับท่านเสกปลัดขิกอยู่ครับนะครับ แล้วปลัดขิกอ่ะท่านเสกจนบินได้ครับท่านเสกจนบินอยู่ในแบบ อยู่เหนือวัดท่านนะครับ แล้วก็นะครับคนขับฮอคนเนี้ยนะครับ คนขับฮอคนนี้เขาคือเขาก็ ขี่ฮอเขาคือเขาก็ขับฮอมาถึงบริเวณวัดนะครับมาถึงแบบบนฟ้าวัดนะครับ เขาก็เห็นวัตถุแบบเป็นกลุ่มก้อนนะลอยอยู่คือลอยอยู่เหนือวัดนะครับ <coughs> นะครับ เขาก็เข้าไปดูก็คือบินเข้าไปใกล้ๆนะครับ เขาเห็นเป็นปลัดขิกครับนะครับปลัดขิกบินได้นะครับนะครับแล้วเขาก็เลยนะครับ จำพิกัดนะครับจำพิกัดตรงนั้นไว้แล้วเขาก็แบบจะได้มาหาว่าเอ้ย วัดเนี้ยวัดบริเวณเนี้ยคือวัดอะไร นะครับ ก็คือผ่านไปแล้วเขาก็ไปเล่าให้เพื่อนฝูงฟังแล้วเพื่อนฝูงเขาก็เลยพากันมาวัดเนี่ยมาตรงพิกัดที่เขาจำไว้เนี่ยที่เขาจดไว้เนี่ยนะก็เป็นวัดหนองจอกเนี่ยนะครับ เขาก็เลยถามว่าอ้าวแล้วหลวงพ่อเนี่ยนะครับมีสร้างปลัดขิกไหมนะครับแล้วหลวงพ่อก็ยิ้มยิ้มนะครับ เห็นไหมครับปลัดขิกบินได้ปลัดขิกหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกเนี่ยนะครับท่านเสกจนบินได้นะครับเนาะ นะครับความขลังของปลัดขิกท่านนะครับอันนี้ก็นะครับ เป็นเรื่องราวนะครับสำหรับคนที่แบบ เอ๊ะทำไมปลัดขิกบินได้ปลัดขิกบินได้นะครับที่มามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะพี่นะครับ เราบอกกล่าวกันนะครับเนาะ อิทธิปาฏิหาริย์นะครับพุทธคุณต่างๆนะครับเนาะมันอยู่คู่กับ นะครับ มันอยู่คู่กับ อะไรนะการใช้ชีวิตนะครับของคนไทยมานมนานนะครับเนาะตำนานทหารผีเห็นไหมครับ ตำนานทหารผีถูกไหมครับ แล้วก็อินโดจีนถูกไหมครับจ่าจงคงอีนะครับเนาะ มันอยู่คู่คนไทยมานมนานนะครับเรื่องพวกนี้นะครับอิทธิปาฏิหาริย์นะครับเนาะ นะครับก็ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับนะครูบาอาจารย์ท่านนะครับท่านทำมาตั้งแต่โบราณนะครับนะบางทีนะครับ บางทีพระเครื่องนี้แหละนะครับเนาะคิดดีๆนะครับเนาะบางทีพระเครื่องนี้แหละนะครับ ที่ทำให้ไทยยังคงเป็นไทยอยู่ทุกวันนี้นะครับเนาะ กระทั่งแบบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเขาจะมีพระพิจิตรเนาะนะครับที่เหน็บตรงหมวกตรงพระมาลาท่านนะครับจะเหน็บตรงหมวกเวลาออกศึกออกรบเห็นไหมครับ นะครับเนาะมันมีมาตั้งแต่ยุคนั้นนะครับเนาะ พระโบราณนะครับที่ บรรพบุรุษเราสร้างไว้นะครับให้ชนรุ่นหลังนะครับเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะมานะครับมาลงกล้องกันนะครับปลัดขิกหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับปี38นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็38นะครับเนาะนี่นะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับเนาะแล้วก็นะครับ พระยุคเนี่ยหลังๆจะมีต่อโค้ดนะครับนะต่อโค้ดชัดเจนนะครับเนาะนี่ นะครับต่อโค้ดนะครับคือตอกหลังจากที่พระเสร็จแล้วนะครับนะ เห็นไหมครับตำแหน่งตอกต้องไม่ตรงกันนะครับนี่เขาตอกทีหลังนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ ผมเป็นคนแบบนะครับเนาะเล่นพระเก่าจริงนะครับเนาะ แต่ผมนะครับเนาะ ผมไม่นิยมดูตำหนิดูติ่งดูจุดจ่ายตังจ่ายอะไรนะครับเนาะแต่พระนะครับที่มีโค้ดอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันสมควรดูนะครับ สมควรดูเพราะมันเป็นสิ่งที่นะครับ คนสร้างนะครับมันเป็นสิ่งที่คนสร้างเขาทำขึ้นมาครับเขาตั้งใจทำขึ้นมานะครับอันนี้สมควรดูนะครับผมไม่ดื้อนะครับเนาะ เห็นไหมครับดูนะครับ ดูโลหะผสมเห็นไหมครับนะวิ่งวิ่งเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนาะ หล่อแบบเนี่ยผสมโบราณเห็นไหมครับเนาะเนื้อหาสวยๆนะครับเนาะนี่นะครับคือผมไม่ดื้อนะครับเนาะนี่นะครับโค้ดคนสร้างเขาทำนะครับสมควรดูนะครับเนาะ นะครับแต่นะครับไอจุดติ่งจ่ายตังนะครับไอจุดขีดอะไรนะที่พูดกันเท่ๆนะครับเนาะ ที่มันมาเจอที่มันเกิดจากการนะครับเนาะ เกิดจากการบกพร่องของการผลิตนะครับเนาะนะครับปั๊มไปนานๆบล็อกลานบล็อกแตกบล็อกเริ่มร้าวเริ่มอะไรแล้วก็มาดูขีดตรงนั้นนะครับว่าเอ้ยเนี่ยจ่ายตังค์แบบแท้จุดจ่ายตังค์นะครับ อันนั้นผมไม่เห็นด้วยนะครับเพราะมันไม่ได้เป็นเจตนาอารมณ์ของคนสร้างนะครับ ถูกไหมครับถ้าคุณมายึดไอ้ขีดเส้นนั้นที่มันเกิดจากอุบัติเหตุนะครับเกิดจากการปั๊มไปบล็อกเริ่มแตกเริ่มลาน นะครับถ้าคุณมายึดตรงนั้นอ้าว และที่ปั๊มมาก่อนหน้านั้นนะก็เก๊สิครับเพราะมันไม่มีจุดตรงนี้ถูกไหมครับ แล้วพระรุ่นหนึ่งไม่ได้สร้างน้อยครับนะครับสร้างหลักหมื่นองค์ก็ต้องมีหลายบล็อกถูกไหมครับแล้วแตกลานมันไม่คือมันไม่ได้แตกลานแค่บล็อกตัวนี้แน่ มันจะไปแตกที่อื่นถูกไหมครับอีก 3-4 ตัวของบล็อกถูกไหมครับ นะครับผมไม่เห็นด้วยเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้ามันจะเป็นจุดขายของคุณว่าเฮ้ยมันสร้างน้อยมันหายากนะเพราะมันก่อนจะแตกบล็อกจะแตกแล้วนะครับมันต้องแพงอันนั้นไม่ว่ากัน นะครับเป็น limited edition นะครับเนาะว่ามันน้อยมันจะแตกแล้วนะบล็อกจะแตกแล้วนะครับ คือก่อนจะแตกเนี่ยได้ไม่กี่อย่างนั้นไม่ว่ากันแต่อย่ามาพูดเลยครับว่าไอ้จุดจ่ายตังค์ ไอ้ตำหนิอะไรอย่างนั้นมันไม่สมควรนะครับเนาะไอ้อย่างนี้นะครับเนาะพระที่เขา มีโค้ดอย่างเงี้ยที่เขา ความตั้งใจของคนสร้างอย่างเงี้ยผมเห็นด้วยครับนะครับเพราะมันเป็นจุดหนึ่งที่ต้องดูนะครับว่าโค้ดมันใช่ไหมโค้ดมันเหมือนกันไหมเห็นไหมครับ นะครับเนาะ ถูกไหมครับ นี่แหละครับเนาะความหมายของผมนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็นะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมมาด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ